สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ก้อยจะมานี่เลยค่ะ ลองชิมคอลลาเจนนะคะ แล้วก็วิตามินซีค่ะ เพราะว่ามีคนถามกันมาเสมอเลยว่าแม่ก้อยคะระหว่างวิตามินซีกับคอลลาเจนเนี่ยแม่ก้อยเลือกกินอะไร จะบอกไว้เลยว่านี่เลยค่ะแม่ก้อยเหรอคะเลือกกินทั้งสองตัว เพราะว่าด้วยความที่วิตามินซีนะคะ ช่วยส่งเสริมผิวเนาะแล้วก็คอลลาเจนน่ะช่วยซ่อมแซมนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีจะช่วยต้านหวัดทำให้ไม่ป่วยง่าย แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็ลบรอยทำให้ผิวใสเนาะแล้วก็ช่วยการทำงานของคอลลาเจนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จุดเด่นของมันก็คือหนึ่ง ชงง่ายด้วยตัวนี้กินเองนะ อันนี้กินเองแล้วก็รีวิวเองด้วยนะ ประเด็นเลยคือ แต่คอลลาเจนตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นคอลลาเจนตัวนี้ช่วยชะลอ อันนี้นะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง ตัวนี้จะเป็นลดเลือนริ้วรอยชะลอวัยบำรุงข้อกระดูกผม แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มเนียนมาก แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วแม่ก้อยก็เลยเลือกไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยกินทั้งสองตัวเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นวิตามินซีแบบชงนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนอ่าพลัสนะคะ อันนี้แบบชงทานง่ายนะคะรสส้มช่วยลดสิว แล้วก็อัดวิตามินมีไลโคปีนด้วยส่วนผสมของมะเขือเทศ ส่วนตัวนี้ดูดซึมเร็วกว่าอ่าคอลลาเจนทั่วไปถึง สามสิบ เท่ามีรสองุ่น แล้วก็มีวิตามิน ยี่สิบห้า ตัวผ่านการทดสอบระดับโลก แล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วย เพราะฉะนั้นแล้วแม่ก้อยก็คือจะมาลองชิมทั้งสองตัวไปด้วยกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นเจียงไรเนาะมาขออันดับแรก แยกอย่างนี้ก่อนเนาะขอละกันแล้วก็เดี๋ยวจะชิม นี่ค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยค่ะวิตาอ่าคอลลาเจนกับวิตามินซีเนี่ยแม่ก็จะทานอยู่แล้วไง ก็นี่ อันนี้จะลองเป็นวิตามินซีก่อนเนาะ นี่ค่ะ วิตามินซีตัวนี้ผสมไลโคปีนด้วยนะคะทำให้ผิวขาวใส แล้วประเด็นคือฉันน่ะ บ้านนางงามไงเธออันนี้เป็นผงนะ เป็นผง ผงวิตามินซีเลยนี่ นะ เว้ยมันไม่ถึง <laughs> เพราะปกติแล้วล่ะฉันอ่ะก็กินวิตามินซีอยู่แล้วเธอ ฉันก็เลยเออเสริมภูมิคุ้มกันและอย่างหนึ่งพอชาลอตเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> นี่ พอชาลอตเป็นพรีเซนเตอร์ฉันน่ะเหรอก็เลยเอ้ยไม่ได้เซไม่ได้เซอะไรอย่างนี้ ค่ะ ฉันก็เลยเอามาลองชิมดูแล้วเอ้ยแล้วมัน เดี๋ยวขอชิมนะ หอมหวาน เหมือนกินน้ำส้มคั้นเลยอะจริงๆ อร่อยมาก เหมือนกินน้ำส้มคั้นเลยอะ นี่ แล้วต่อไปเราก็จะมาลองนี่เลยค่ะคอลลาเจนนะคะตัวนี้เขาบอกว่าดูดซึมไวสามสิบเท่าแล้วก็เป็นรสองุ่นด้วยนะคะแล้วก็เพิ่ม ชะลอวัยชะลอวัยชราของเรานะคะอันนี้เป็นผงรสองุ่นทุกคน นี่น้องก็ตะมุตะมิมาก นะคะอันนี้ก็ และผงก็ละลายง่ายที่สุด นี่นะคะทุกคน เฮ้ยน้ำสีสวยมากทุกคนดู เออแบตอาจจะหมดนิดหน่อยนะอาจจะแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เรามาชิมกันก่อนนะคะเขาบอกว่าเป็นรสชาติขององุ่นค่ะ อ่าส่วนวิตามินซีอ่ะรสส้มอ่ะจะหอมหวานรสส้มใช่เหมือนน้ำส้มคั้นเลยแต่ตัวนี้จะเปรี้ยวเหมือนองุ่นหอม เออใช้ได้เลยอ่ะ แต่คราวนี้เขาถามว่าแม่ แม่กินอะไรใช่ไหมแม่จะบอกว่าบางทีวันไหนที่แม่รีบๆน่ะ เราจะมากินสองอย่างสามอย่างหลายๆซองก็ไม่ได้ถูกปะฉันก็เทรวมเลยจ้ะองุ่นกับส้มรวมกัน อืม เอาองุ่นกับส้มมารวมกันทุกคน อย่าให้มันเสีย เออ อิช นี่จ้ะ รวมกันไปเลยจ้ะทุกคนค่ะ <laughs> นี่นะคะเพราะว่าวิตามินซีก็ช่วยให้เราแบบว่าผิวสวยใสใช่ไหมคะคอลลาเจนก็ช่วยบำรุงผิวเราเช่นเดียวกันเนาะเราก็จะแบบ เอามาลองดูเห็นเขากินเขาบอกว่ากินรวมกันแล้วมันจะดีฉันก็เลย อยากลองไงก็เลยเอามาลองดูมาดูว่าระหว่างน้ำส้มเพียวๆที่ชิมเมื่อกี้นี้กับคอลลาเจนรสองุ่นเพียวๆที่กินเมื่อกี้นี้ และถ้าเอามารวมกันรสชาติจะเป็นเรื่องไรนะจ๊ะ อืม รสชาติดีขึ้นมาก การที่เราเอา วิตามินซีกับคอลลาเจนสองตัวนี้นะคะมารวมกันเนาะ รสชาติดี เอออร่อยอร่อย นะถ้าให้แม่ก้อยเลือกระหว่าง วิตามินซีกับคอลลาเจนนะคะ แม่ก้อยไม่ขอเลือกอะไรเลย <laughs> ขอเลือกทั้งสองอย่างเลยค่ะวันนี้นะคะก็คือเรามาลองชิมวิตามินซีกับคอลลาเจนนะคะเพราะว่าเราเห็น เขาด้วยความที่อันเนี้ยวิตซีเนี่ยตัวนี้เขาเป็นน้องชาหลอกเขาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เลยอยากจะลองดูแต่ตัวนี้คุณใหม่ดาวิกาเขาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เลยอยากจะลองดูค่ะส่วนวันนี้นะคะใครที่เคยทดลองชิมวิตามินซีหรือคอลลาเจนนะคะใครชอบวิตามินซีหรือใครชอบคอลลาเจนก็คอมเมนต์มาบอกแม่ก้อยได้นะคะส่วนใครที่ชอบแบบว่า mix สองรสชาตินี้รวมกันเหมือนแม่ก้อยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะอย่าลืมนะคะว่าคอลลาเจนกับวิตามินซีเนี่ยมันช่วยให้เราผิวสวยสุขภาพดีนะคะถ้ายังไงแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ